สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดา แชลแนล นะคะ อันนี้นะคะป้าดาก็จะทำแกง แกงป่า ป่าแบบไหนอะป่าแบบมีใบ เรียกใบ ใบอะไรนะเนี่ยลืมแล้วนะ <laughs> ใบอะไรไม่รู้ อ่า กินแล้วมันจะ อ่า ถ้าเรากินดอกมันมันจะ เหมือนกับ ลิ้นเราก็จะตุ๊บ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 อะไรอย่างเงี้ย ลืมนะคะ ป้าดาก็จะใส่ ฟักทองด้วยนะคะ อันนี้ใบพริกนะคะ ที่ป้าดาซื้อมานะสองกรัมนะคะป้าดาใส่หมดเลย ผักคาด เออ นึกออกแล้วป้าดาก็ซื้อใบผักคาดมาสองกรัมเนาะ ก็ทำเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็ เหลือแต่จะตะเอ่อ ตำน้ำพริกกับหั่นหมูนะคะ เดี๋ยวป้าดาก็จะ ไปทานพริกกับ ตำน้ำพริกก่อนนะคะ เรามาดูว่าตำน้ำพริกเราใส่อะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็คือ พริกจินดานะคะป้าดาก็จะใส่ประมาณกี่เม็ดหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ สิบหนึ่งสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเม็ดนะคะป้าดาจะใส่ประมาณสิบแปดเม็ดแล้วก็โขลกเข้ากันกับ ตะไคร้นะคะป้าดาใส่ตะไคร้ไปสามหัวไม่ใหญ่เนาะสามหัวเล็กนะคะ เดี๋ยวป้าดาก็จะโคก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 นะคะ ให้พริกกับตะไคร้นะคะ มันเข้ากันก่อนนะ ที่จริงนะ เดี๋ยวป้าดาก็ ป้าดาจะใส่ อะไรอะ ใส่เกลือนะแป๊บหนึ่ง ป้าดาก็จะใส่เกลือไปสักเล็กน้อยนะคะ นะเพื่อไปดับความ เผ็ดของพริกนะคะ โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะคะเดี๋ยวป้าดาก็จะโคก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 นะคะ โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ตอนนี้โขลก เกลือนะคะ แล้วก็ ตะไคร้พริกนะคะสิบแปดเม็ดเนาะเขาลูกให้พอแหลกนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากเนาะ แล้วก็เราก็ใส่นะคะ นี่นะคะหอม แล้วก็ กระเทียมนิดหน่อยนะคะ เอาไปโขลกเข้ากันใหม่นะคะ ดูสิว่า เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะคะ เมื่อโขลกพอแหลกแล้วนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ แค่ให้มันได้กลิ่นหอมนะคะ แล้วก็มาคั่วคั่วน้ำพริกนะคะ ให้มันมีกลิ่นหอมก่อนนะคะ <coughs> โอ้ย โอ้โหกลิ่นนี้ได้ใช้ได้เลยนะคะเนี่ย นะ ให้มันมีแบบ เกรียมๆนิดนึงนะคะแล้วมันก็จะเพิ่มความหอมของแกงนะคะ รออีกแป๊บนะคะ เริ่มจะได้กลิ่นแล้วนะคะ หอมของตะไคร้แล้วก็กระเทียมแล้วก็ หอมพริกนะคะ อ่ะ ให้มันแห้งอีกนิดนึงนะคะ ให้เหมือนเกือบจะไหม้เลยเนาะมันจะได้กลิ่นหอม เต็มที่เลยนะคะ ก็พอดีแก๊สนี้นะคะเป็นไฟที่ไม่แรงนะรอแป๊บนึงนะคะจะฉุนแล้วนะคะ <coughs> โอ้ย อันนี้น่าจะฉุนแน่ๆนะคะได้กลิ่นป้าดา ไอก็จามนะ นี่คือ เริ่มจะฉุนๆนะคะป้าดาก็ล้างครกนะคะโดยเอาน้ำน้ำที่เราจะใช้ทำแกงนะคะ ไปล้างครกเพื่อเอา พริกแกงแล้วก็ส่วนที่ติดครกอยู่นะคะออกมาแล้วเราก็มา คั่วอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ป้าดาก็ <coughs> โอ้ยฉุนจริงๆนะคะเนี่ยแบบมันต้องอร่อยแน่ๆเลยเนาะหมูนะคะที่เตรียมจะไปผัดกับน้ำพริกนะคะ อันนี้ป้าดาก็เมื่อกี้ที่ใส่น้ำไปนะคะ ก็ แห้งแล้วนะคะป้าดาก็ เอาหมูลงไปผัดกับน้ำพริกให้หอมอีกทีหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วพอให้แบบพอพอแบบมันหมาดนะคะ พอแบบ ไม่ให้หมูมันคาวเนาะ เพื่อแบบให้มันคลุกอยู่กับน้ำพริกนะคะ ป้าดาก็จะเติมน้ำลงไปนะคะ นี่ ก็รอแป๊บนึงนะคะให้หมูมันแบบว่า ป้าดาจะเติมน้ำลงไป น้ำดื่มน้ำดื่มเรานะคะไม่ใช่น้ำน้ำ ทั่วไปนะป้าดาก็จะใส่น้ำดื่มเรานะคะ ใส่เข้าไปเยอะๆเลยนะเพราะผักเราเยอะ แค่นี้ก็พอนะคะ ก็ตั้งไปจนกว่าจะเดือดนะคะป้าดาก็จะโคนโคนดูที่ว่าน้ำมันจะพอไหมนะคะ น้ำไม่พอเราก็เติมไปอีกนิดนึงนะคะ เติมไปอีก โอเค นี่ป้าดาก็จะเอาฝาหม้อมาปิดนะคะเพื่อให้ อ่ารอให้อ่าน้ำตรงนี้เดือดนะคะก่อนที่เรา ให้น้ำเดือดแล้วก็หมูเริ่มจะพอแบบ สุกนิดนึงนะคะเราก็จะเติมผักลงไปนะคะแล้วก็ปรุงด้วยน้ำปลาร้านะคะ โอเคเดี๋ยวรอรอรอค่ะพอน้ำเริ่มเดือดนะคะป้าดาก็จะใส่อันนี้ลงไปก่อนนะคะผักที่มันสุกยากนะคะก็คือ อ่า อะไร ฟักทองนะคะป้าดาก็ เดี๋ยวกลัวว่าน้ำมันจะมีข้างล่างนะคะป้าดาก็หยิบเอานะคะ ก็ใส่ฟักทองลงไปเนาะ โอ้ย ไม่รู้ว่าน้ำมันหมดหรือเปล่า ป้าดาไม่กล้าเทเดี๋ยวมีน้ำ อยู่ใต้ถ้วยนะคะ ป้าดาก็จะหยิบเอานะคะ ก็ ฟักทองนี้ต้องเป็นฟักทองที่แบบมันๆนะคะ มีมันมันๆกินแล้วมันจะอร่อยนะคะมันจะทำให้เพิ่มรสชาติไปอีกแบบนะคะ โอเค หมดแล้วนะคะ ก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ ใส่ฟักทองไปให้มัน ให้น้ำมันเดือดก่อนนะคะป้าดาก็จะเอาฝาหม้อมาปิดไว้อีกนะคะ ให้มันเดือด นะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะใส่ผักแล้วก็ปรุงรสก็จะจบแล้วเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะตอนนี้นะคะน้ำก็เดือดแล้วนะสาวดาก็จะเอาผักใส่แล้วนะคะ นี่ ผักรวมๆเลยนะคะป้าดาก็จะใส่ทั้งหมดเลย คนๆเสร็จป้าดาก็จะใส่ปลาร้านะคะ ก็จะใส่ ผักทั้งหมดพร้อมกันเลยนะคะเพื่อปิด แล้วก็ใส่ปลาร้าเข้าไป อันนี้ก็ใส่ ป้าดาใส่อันนี้ด้วยนะเพราะป้าดาชอบกินชะอมนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะชะอมนะคะ ป้าดาก็จะคนๆแล้วก็ใส่ปลาร้าเลยนะคะแป๊บนึงค่ะอันนี้คือปลาร้านะคะป้าดาก็จะเอาใส่ไว้นี่ ใส่ลงไปเอาเป็นตัวๆนะคะโอ้โหนะอันนี้เป็นปลาร้าของพี่สาวนะคะพี่สาวให้ให้มาหนึ่งกระปุกเลยนะคะ ก็รู้ป้าดาชอบกิน อ่าแกงนะคะ ถ้าเป็นปลาร้า พี่สาวนี่จะแบบคิดดูนะคะสะอาดมากนะคะจะไม่ดำเลยน้ำจะ แดงนะคะหอมนะคะ นี่ป้าดาใส่แค่นี้พอนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยเติมรสอีกทีก็คือน้ำปลานะคะ อันนี้เราก็รอให้มันเดือดอีกทีแล้วก็ให้ให้น้ำปลาร้า แห้งพอดีเนาะ หมายถึงว่าก้างออกจากเนื้อนะคะเนื้อมันก็จะหลุดออกไปนะคะเดี๋ยวรอสักพักค่ะ ที่เราใส่ตอนปลาร้าเนี่ยนะคะเพื่อความนัวนะคะอันนี้ป้าดาก็พยายามให้แบบเนื้อมันเปื่อยให้หมดนะคะ ก็เขย่าเขย่านะคะน้ำก็เดือดแล้วแหละนะคะ ทั้งหมดตรงนี้เราก็เอาแค่ที่มันเปื่อยเราออกได้นะคะส่วนที่มันไม่เปื่อยก็แสดงว่ามันยังไม่ยุ่ยนะคะเราก็ทิ้งไปนะคะป้าดาก็แค่เอาแค่น้ำเดือดแล้วมันได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะคะ เสร็จแล้ว แล้วก็ ป้าดาก็พยายามเขย่านะคะเพื่อให้เนื้อปลาออกเยอะที่สุดนะคะ ที่จริงป้าดาก็จะใช้ทัพพีคนนะแต่ว่าคนแล้วก้างมันก็จะลอดลงไปในในในน้ำแกงนะคะป้าดาก็เลยใช้วิธีเขย่า แบบให้เนื้อมันร่อนๆออกไปนะคะ ก็เริ่มจะได้แล้วเหลือแต่หนังนะคะบางอันก็หนังแบบแข็งมากป้าดาก็จะไปเอาแล้วไม่รอแล้วนะคะ เดี๋ยว เสร็จจากนี้นะคะป้าดาก็จะใส่อะไร มาชมกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ป้าดาก็จะใส่ดีเลยหอมต้นหอมนะคะ ให้ความหอมมันเพิ่มขึ้นอีกนะคะ เป็นอันเสร็จนะคะ ปิดแก๊สได้เลยนะคะ โอเค นะ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวป้าดาจะตักก่อนแต่บอกว่าคลิปนี้ถ้าถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะนี่ป้าดาก็ เสร็จเรียบร้อยนะ แล้วเดี๋ยวป้าดาจะตักให้ดูว่ามันน่าทานไหมแต่ป้าดาขอชิมก่อนนะคะยังไม่ได้ชิมเลยนะคะปรุงรสไป นะ แต่ปิดแก๊สไปแล้วนะ เราเติมน้ำปลาได้ถ้ามันไม่เค็มนะคะ โอ้โห เค็มแล้วนะคะโอเคอันนี้เรียบร้อยนะคะถ้าถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวดา แชลแนลด้วยขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ